ค่ะและตอนนี้นะคะข้างบนเนี่ยหลังจากที่เราขันน็อตเสร็จนะคะ ก็สามารถที่จะปล่อยทิ้งอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะเราก็จะไปยกตัวแผงหน้าตัวนี้ขึ้นไปประกอบค่ะ เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้กุ้ยก็ประกอบเตียงสองชั้นจาก BAIERDI เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องของลูกชายกล้วยค่ะ ซึ่งในห้องนี้เขาก็จะนอนกันสองคนนะคะ ก็จะปูเตียงเต็มพื้นที่เลยค่ะทำให้ไม่ค่อยมีพื้นที่ใช้สอยค่ะ และตอนนี้นะคะกุ้ยก็ซื้อเตียงไม้สองชั้นมาค่ะ บอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกมากๆเลย ทั้งเซ็ตเนี่ย หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วส่วนเตียงเหล็กที่ราคาประมาณ หกเจ็ด พันที่กล้วยเห็นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขนาดเขาเนี่ยก็จะเป็นเตียงสำหรับสามฟุตค่ะ แต่เบาะที่กล้วยมีอยู่เนี่ยที่ลูกนอนอยู่เนี่ยมันเป็นเบาะประมาณสามฟุตครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่พอดีค่ะ แล้วกล้วยก็มาเจอตัวนี้ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์บ้านกล้วยมากๆเลย เตียงที่กล้วยเลือกมานะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ชั้นบนนะคะ ก็สามารถใส่เตียงขนาดสามฟุตครึ่งได้ค่ะ แล้ววันนี้เรามาประกอบเตียงสองชั้นจาก BAIERDI กันค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนมาให้เราประกอบค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเตียงสองชั้นจากร้านนี้นะเขาก็จะมีสีที่เป็นสีไม้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาจะถูกกว่านะ แต่กล้วยอ่ะเลือก ตัวเอ่อตัวเตียงสีขาวน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เขาเคลือบสีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวไม้นะคะก็จะมีตำหนิอยู่บ้างนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อ่า แต่กล้วยว่าราคาประมาณเนี้ย กล้วยไม่ซีเรียสค่ะรับได้ตรงจุดนี้ และไม้ที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นไม้สนค่ะ ซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ ซึ่งงานเนื้อไม้ที่เขาประกอบมานะคะ ก็จะเป็นงานที่ยิงด้วยตะปูลมแบบนี้ค่ะ จะไม่ใช่งานเพาะกาวนะคะ และนี่ค่ะ นี่คือเตียงสองชั้นแบบที่กล้วยซื้อมานะคะ แล้วกล้วยก็จะต้องต่อให้ได้แบบนี้ค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ เขาก็จะมีไขควงมาให้หนึ่งอันค่ะ แล้วก็มีพวกน็อตพวกล้อนะคะ นี่ ยังมีอีก แล้วเขาก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ แต่เขาไม่มีคู่มือมาให้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แกะกล่องออกมาเนี่ยก็ให้เราเอาตัวชุดตัวเริ่มต้นของตัวฐานล่างนะ ตัวเตียงตัวล่างเนี่ยออกมาก่อนค่ะ ก็จะมีตามนี้นะ เสายาวนะคะสองต้นนี้ค่ะ แล้วก็มีเสาสั้นนะคะ อีกสองต้นค่ะ แล้วก็มีชุดขอบเตียงล่างนะคะ จะเป็นสองชิ้นแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตัวขอบเตียงล่างเนี่ยก็จะมีตัวไม้ตัวนี้ประกอบมาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ขอบเตียงล่างปิดหัวท้ายอีกสี่ชิ้นค่ะค่ะ และสำหรับการเริ่มต้นนะคะ เราจะต่อจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะกุ้ยก็จะมีเสาเตียงเป็นเสายาวสุดนะคะ วางแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคานไม้อันนี้นะคะ อยู่ข้างหน้าค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตค่ะ ก็จะมีคานไม้ตัวนี้อันชิ้นเล็กๆนะ ซึ่งคานไม้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นตัวรับแผ่นรองเตียงค่ะสำหรับเสาเตียงนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะมีรูรูน็อตทั้งสองฝั่งนะคะ ให้เพื่อนๆหันเอาตัวที่เป็นรูน็อตที่มันห่างกันแบบนี้นะคะ หันเข้าข้างในค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ อันนึงจะเป็นแผ่นเรียบแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นแผ่นกันตกเตียงนะ ส่วนตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีไม้ประกบแบบนี้ เพื่อที่จะรองรับตัวแผ่นรองเตียงค่ะ ค่ะ ซึ่งเวลาเราประกอบนะคะ เราก็จะเอาน็อตตัวยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แหวนตัวเมียแบบนี้ค่ะ มาใส่ลงรูตรงนี้นะคะ เอาน็อตตัวเมียนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เอาไขควงที่เขาให้มานะคะ ดันลงไปให้สุดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ปรับให้ตรงค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็เสียบน็อตให้โผล่นะคะ ทั้งสองรูเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัวนี้ค่ะ ประกบเข้าไปค่ะ แล้วเวลาประกอบเตียงนะคะ กุ้ยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆมีประแจหกเหลี่ยมด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมีสว่านไฟฟ้านะคะ ก็สามารถใช้สว่านไฟฟ้าได้ค่ะ ซึ่งสว่านไฟฟ้าตัวนี้นะคะ เป็นของสแตนลีย์ค่ะ ถ้ามีสว่านไฟฟ้านะคะ ก็ทำงานได้เร็วแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งกล้วยก็แนะนำให้เพื่อนๆทำทีละฝั่งนะคะ ให้เราทำเตียงฝั่งนี้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะย้ายไปทำฝั่งนู้นกันต่อค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ส่วนข้างในสุดเนี่ยก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆยกขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้เราจะมาทำตัวโครงส่วนข้างหน้ากันค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวเสาสั้นตัวนี้นะคะสองเสาค่ะ แล้วก็จะมีตัวแผงข้างหน้าตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ตัวที่มีตัวคานไม้ตัวนี้ประกบค่ะ ตัวนี้นะคะให้เพื่อนๆวางคว่ำลงแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบน็อตกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาทำตัวหัวเตียงท้ายเตียงค่ะ ซึ่งก็อย่าลืมนะคะว่าตัวเตียงล่างของเราเนี่ยจะจะ ขนาดนะคะจะกว้างกว่าของเตียงบนค่ะ เพราะว่าตัวเตียงล่างตัวนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวขอบกั้นล่างนะคะ ก็จะมีสองชิ้นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีตัวขอบกันตกด้วยนะคะ ตัวนี้นะเราก็จะมาใส่แหวนตัวเมียเหมือนเดิมค่ะ ตอนที่เราขันตัวน็อตข้างล่างตรงนี้นะคะ ให้เราขันจากข้างในตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้และฝั่งนู้นนี่เสร็จก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปขันน็อตตัวข้างนอกทั้งสองฝั่งข้างนอกตรงนู้นค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นโครงเตียงคร่าวๆแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโครงเตียงล่างของเราเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะมาเริ่มต่อตัวเตียงข้างบนกันค่ะ โดยที่เราก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นเสากลางเตี ยงนะคะ โดยให้เพื่อนๆดูสังเกตตรงนี้ค่ะ ซึ่งตัวข้างล่างนะคะก็จะมีเว้าไม้อย่างนี้ค่ะ ทั้งสองเสานะคะ แล้วก็ดูจากในรูปเนี่ยตัวเตียงข้างบนของเรานะคะ ตัวกั้นข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวยึดตรงกลางตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะให้บันไดอยู่ฝั่งไหนนะคะ เราก็แค่พลิกไม้แล้วก็เว้นเอาไว้ค่ะ ซึ่งให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่ารูอยู่ฝั่งนี้นะคะ บันไดก็จะอยู่ขวาค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราพลิกไม้ ให้รูน็อตนะคะ อยู่ฝั่งนี้บันไดก็จะอยู่ทางซ้ายค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ขันน็อตตรงส่วนนี้เสร็จแล้วค่ะ เวลาที่เพื่อนๆยกขึ้นมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆระวังหน่อยเนาะ ก็คือให้ยกฝั่งเนี้ยขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีคนช่วยประคองอันนี้ไว้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหักค่ะ แต่เดี๋ยวเนี่ยเราจะมีตัวไม้ท่อนนี้นะคะ เพื่อที่จะมาช่วยยึดตรงนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งตัวชิ้นไม้ตัวนี้นะคะ เขาจะไม่ได้เจาะรูมาให้ค่ะ เราก็หาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เจาะเองเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นน็อตเกลียวปล่อยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้สว่านแบตนะคะ ยิงได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่แข็งแรงนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะมีบันไดมาประกบค่ะ ก็จะทำให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาประกอบหัวเตียงแล้วก็ปลายเตียงของชั้นสองนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ประกอบจากทางด้านข้างในก่อนนะคะ ทั้งไม้ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีคนช่วยประคองด้วยนะ
ดีละเตียงตัวเองต้องหัดทำเองนะนะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ข้างบนเนี่ยหลังจากที่เราขันน็อตเสร็จนะคะ ก็สามารถที่จะปล่อยทิ้งอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะเราก็จะไปยกตัวแผงหน้าตัวนี้ขึ้นไปประกอบค่ะ นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ วางค่อมคานล่างได้เลยค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะพอดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขันน็อตตรงนี้ใส่เข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น็อตครบไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะมาขันน็อตใส่เข้าไปค่ะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวโครงหลักแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางอของตกแต่งอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบันไดหรือว่าชั้นวางของหรือว่าตัวเกะลิ้นชักที่เขาให้มาข้างล่างกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะประกอบตัวบันไดค่ะ ซึ่งตัวบันไดนะก็จะมีราวบันไดซึ่งเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะนี่พี่บุ้ย <laughs> ขาบันไดเหรอ ตัวเหยียบ
ก็พื้นบันไดอะฮะ
พื้นบันได <laughs> แล้วก็จะมีพื้นบันไดนะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ
อ๋อขั้นบันไดขั้นบัน
อ๋อเออ แล้วก็จะมีขั้นบันไดนะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องประกอบตัวบันไดนะคะ ข้าง นอกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะยกไปประกอบกับตัวที่ตัวเตียงค่ะ ซึ่งในอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีน็อตตัวยาวแล้วก็ตัวสั้นค่ะ เมื่อกี้ตอนที่เราประกอบโครงเตียงเนี่ยเราเราจะใช้น็อตตัวยาวนะคะ แต่สำหรับบันไดเนี่ยให้เพื่อนๆใช้น็อตตัวสั้นค่ะ สำหรับตัวบันไดเนี่ยให้เราใส่ให้เราใส่น็อตหลวมๆไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เวลาขันเนี่ยก็ให้เพื่อนๆใช้มือขันลงไปก่อนนิดนึงค่ะทำให้เสร็จข้างนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนที่เราขันน็อตลงไปทีเดียวเนี่ยก็จะง่ายค่ะ ค่ะแล้วทีนี้นะคะหลังจากที่เราประกอบตัวบันไดเสร็จแล้วเนาะเราก็จะยกมาประกอบกับตัวเตียงแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวน็อตที่ใช้ตัวประกอบเตียงเนี่ยเนื่องจากว่าในรูปเนี่ยกุ้ยมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยเราจะใช้เกลียวปล่อยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยกล้วยก็จะใช้ตัวยาวค่ะ แล้วตรงข้างบนนะคะก็จะเป็นตัวสั้นค่ะ เพื่อกระจายน้ำหนักนะคะ และอีกหนึ่งตัวข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตตัวยาวอีกหนึ่งตัวค่ะ คือเมื่อกี้ค่ะหลังจากที่ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกุ้ยรู้สึกว่าบันไดเนี่ยมันยังโยกเยกไปโยกเยกมาค่ะ กุ้ยก็เลยเสริมความแข็งแรงให้เขานะคะ ด้วยการขันน็อตเกลียวปล่อยตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกตัวเองค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาลองปีนกันกล้วยอะน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดกิโลนะคะ เฮ้ยมันก็ได้นะ โอเคอยู่ค่ะ
อ่ะกระโดดขึ้นไปนอนเลย
เดี๋ยว <laughs> ยังยังไม่ได้ใส่ฐานเตียง ค่ะแล้วสำหรับตัวฐานเตียงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้สนที่ไม่ได้เคลือบค่ะ ซึ่งก็จะมีสองขนาดค่ะ ขนาดตัวฐานอันเล็กนะคะ เราก็จะไว้ใช้สำหรับตัวเตียงข้างบนค่ะ ตัวนี้นะคะตอนวางเนี่ยก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตัว อ่าตัวตัวสุดท้ายตัวนี้มันจะมีร่องเสาอยู่นะคะ ค่ะและเนื่องจากว่าเตียงข้างล่างนะคะ จะเป็นเตียงสำหรับขนาดห้าฟุตนะ แต่เบาะที่นอนที่กล้วยมีเนี่ยเป็นไซส์ขนาดสามฟุตครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่เหลืออยู่นะ พื้นที่ที่เหลือเนี่ยกล้วยก็ซื้อไม้อัดมาสำหรับปูรองนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้มีพื้นที่เอาไว้วางของของเขาด้วยค่ะ แต่ไม้อัดตัวเนี้ยเขาไม่ได้แถมมานะคะ เราจะต้องซื้อเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใส่เตียงขนาดห้าฟุตพอดีเนี่ยก็คือก็คือจบงานเลยเนาะ <laughs> แล้วเจ้าของเตียงก็ได้ขึ้นไปทดลองใช้เตียงเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เตียงของเราแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่ซื้อเบาะที่นอนนะคะ แล้วเตรียมที่จะซื้อเบาะเออแล้วเตรียมที่จะซื้อเตียงสองชั้นนะกล้วยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆดูตัวเบาะดีๆนะ อย่างตัวเบาะที่กล้วยมีอยู่แล้วเนี่ยเป็นมันเป็นเบาะที่สั่งทำพิเศษค่ะ มันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ยัดเข้าไปเราใส่เข้าไปหรือตอนที่เราใส่ผ้าปูที่นอนเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะที่เหมาะสำหรับเตียงสองชั้นเนี่ยจริงๆมันก็ควรจะสูงอยู่แค่ประมาณเท่านี้เองค่ะหรืออยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาประกอบเก๊ะกันค่ะ ซึ่งเก๊ะเนี่ยเขาก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือเป็นสองเก๊ะค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบของเก๊ะหนึ่งเก๊ะนะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ล้อค่ะ ติดล้อประกอบลิ้นชักเสร็จแล้วค่ะ เอ๊ะตกลงจะเรียกลิ้นชักหรือจะเรียกเก๊ะดีนะ รู้สึกตัวเองเหมือนเรียกเก๊ะบ้างลิ้นชักบ้าง แล้วเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวลิ้นชักนะคะกล้วยก็จะเอาน็อตตัวเล็กๆเนี่ยตัวสั้นๆเนี่ยแหละที่น็อตที่เมื่อกี้ใช้ยึดกับล้อนะคะ เพิ่มความแข็งแรงด้วยการใส่เพิ่มสามจุดตรงนี้นะคะ รอบๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนในชั้นวางของที่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะพาดอยู่ตรงตรงตรงเตียงชั้นชั้นล่างตรงนี้นะคะ แต่กล้วยดูในรูปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยมันเหมือนจะต้องมีสองเส้นนะ แต่อันเนี้ยมันมีแค่เส้นเดียวก็ไม่แน่ใจว่าคือเขาส่งของมาไม่ครบหรือยังไงนะ แต่ตอนนี้ที่กล้วยคุยกันกับลูกนะคะ กล้วยจะเอาตัวชั้นวางของตัวนี้ค่ะ ไปติดให้กับเตียงชั้นบนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกชายที่นอนอยู่เตียงชั้นบนเนี่ยเขาจะไม่มีที่วางของค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็จะใช้น็อตเกลียวปล่อยตัวยาวค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะกุ้ยก็ติดเสร็จแล้วค่ะชั้นวางของนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะติดตามแบบเนี่ยก็ตามใจเลยนะ ตามสะดวกตามแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
ตามอัธยาศัย
ตามอัธยาศัยของผู้ใช้ดีกว่าค่ะ และตอนนี้กุ้ยก็ประกอบเตียงสองชั้นจาก BAIERDI เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในห้องนะ ได้เยอะเลยตอนนี้ห้องอ่ะดูกว้างมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้เตียงสองชั้นจาก BAIERDI นะคะ เดี๋ยวกล้วยก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ กล้วยก็จะมีลงคลิปวิดีโอทุกวันพฤหัสค่ะสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวของนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ ในช่อง YouTube ค่ะ และตอนนี้ก็ยังมีอีกสองช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ ไลน์ Official ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วย ต่อเตียงสองชั้นก็เรื่องกล้วยให้กล้วยทำให้ดูค่ะ บ๊ายบาย